สวัสดีครับทุกท่านวันนี้มีของใช้มาแบ่งกันชมนะผมก็คือหูฟังนั่นเองของ Plextone G ยี่สิบห้า นะผมต้องบอกก่อนนิดนึงหูฟังตัวนี้นะผมทาง Plextone ติดต่อผมมาแล้วก็สอบถามผมว่าสนใจจะลองเอาไปใช้จะลองเอาไป Review ไหมผมก็แน่นอนตอบตกลงไปนะผมก็ นำประสบการณ์การใช้จริงๆนะผมมาแบ่งให้กันฟังนะครับผม ส่วนตัวแล้วต้องบอกก่อนเลยนะครับผมสำหรับการ Review นี้จะเป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนั่นก็คือประสบการณ์ ส่วนตัวล้วนๆนะผมก็จะบอกตรงๆว่าคิดยังไงกับหูฟังตัวนี้ดีหรือไม่ดียังไงแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผม มาดูหน้ากล่องมาดูสรรพคุณต่างๆฟีเจอร์ต่างๆหน้ากล่องก่อนนะผมมองหน้ากล่องก็น่าจะเห็นว่าเป็นหูฟังที่เน้นการใช้เล่นเกมนะผมแล้วก็ใครเท่าที่ดู หน้ากล่องก็น่าจะเดาได้ว่าน่าจะหนักไปทางเกมสไตล์ First Person Shooting อะไรแบบนี้นะครับผม Shooting ทั้งหมดหรือ First Person Shooting นะผมแต่ว่าเดี๋ยวก็มาดูการใช้งานจริงๆกันในมุมมองของผมนะผม ก่อนจะไปว่ากันเรื่องเสียงและการใช้งานนะผมมาดูอุปกรณ์ที่ให้กันในกล่องนะครับผมแน่นอนในกล่องก็ต้องมีหูฟังมาอยู่แล้วสีที่ผมได้คือสีแดงเท่าที่ผมรู้นะครับผมมีอีกสองสีคือสีดำกับสีเขียวจริงๆแล้วตอนกล่องมานะผมหน้ากล่องเป็นสีเขียวผมไม่นึกว่าข้างในจะเป็นสีเขียวแต่เป็นสีแดงก็ ไม่ได้หมายอะไรนะผมว่าจริงๆส่วนตัวผมอยากจะได้สีแดงอยู่แล้วนะผมมาดูกันต่ออุปกรณ์ในกล่องนะผมถ้าคุณแกะออกมาคุณจะเห็นอย่างหนึ่งที่เด่นชัดเลย เด่นที่สุดเลยที่ออกมาเพราะว่าหูฟังตัวอื่นไม่มีก็คือไอตัวแกนข้างในนะผมที่เขาให้แยกมาอีกคู่หนึ่งนะผมจริงๆแล้วมีในหูฟังอยู่แล้วคู่หนึ่งแล้วก็แยกให้มาอีกคู่หนึ่งนะผมซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนได้ตรงนี้เป็นฟีเจอร์หนึ่งของหูฟังตัวนี้เลยก็ว่าได้นะผมถ้าใครดูหน้ากล่องก็จะเห็น ว่าเขาใส่รูปมาชัดเจนว่ามีฟีเจอร์เกี่ยวกับตัวนี้นะผมก็วางมาคู่กับหูฟังอย่างชัดเจนนะครับผม ซึ่งในตรงนี้นะผมฟีเจอร์เขาได้บอกไว้ว่าเป็นตัวที่ทำให้ได้ยินเสียงปืนกับเสียงฝีเท้าอะไรแบบนี้นะผมได้ดีกว่าปกติซึ่งเดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องของการใช้งานจริงๆนะครับผม มาดูเรื่องอุปกรณ์กันก่อนนะผมหูฟังตัวนี้สายเป็นแบบสายแบนนะผมซึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบสายแบนเพราะว่า มันเก็บง่ายกว่าสายกลมคำว่าเก็บง่ายคือมันเวลาเราเอาม้วนเข้ากระเป๋าอะไรแบบนี้มันจะไม่พันกันนะผมคือสายแบบกลมมันจะพันกันง่ายกว่ามากเลย อีกอย่างหนึ่งนะผมที่เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่ผมชอบเช่นกันคือ ท้ายหูฟังของสองด้านนะผมมันจะเป็นแม่เหล็กซึ่งมันดูดหากัน ตรงนี้ถ้าเอามาติดกันมันก็เอามาใกล้กันนะผมมันก็จะดูดติดกันซึ่งสะดวกสำหรับการเก็บนะผมผมมองว่าเขาน่าจะดีไซน์มาเพื่อให้เก็บแล้วสายไม่พันกันประมาณนั้นนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามี purpose อย่างอื่นหรือเปล่ามีหน้าที่อย่างอื่นหรือเปล่าการที่ทำให้มันเป็นแม่เหล็กทั้งสองข้างแต่ให้ผมเดาผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องการเก็บได้สะดวกนะผมก็คือเก็บในที่เล็กๆต่างๆสายจะไม่พันกันนะครับผมเพราะถ้าตัวหูฟังเนี่ยมันไม่ดูติดกันสายมันก็จะพันกันง่ายกว่าปกตินะผมซึ่งเป็นเรื่องปกติของการเก็บหูฟังถ้าใช้หูฟัง in-ear แบบนี้บ่อยๆก็จะรู้ว่า สายมันพันกันง่ายมากนะครับผม อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบค่อนข้างมาก แล้วก็น่าสนใจค่อนข้างมากที่เขาให้มานะผมก็คือสายอีกสองเส้นในกล่องนะผมสายตัวนี้ ผมว่าน่าชอบมากที่ให้มาแบบนี้นะผมมาดูกันที่สายเส้นแรกก่อนสายเส้นแรกคือ สายสำหรับ length extend ก็คือทำให้มันยาวขึ้นนั่นเองนะผมต่อความยาวหูฟังให้ไกลได้มากขึ้นนะผมวิธีใช้ก็แค่เอาหัวด้านหนึ่งไปเสียบกับปลายหูฟัง แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น สามจุดห้า มิลก็คือตามปกติแล้วผมทำให้หูฟังมันต่อได้ยาวขึ้นนั่นเองเผื่อใครที่จะเอาไปใช้ใน พื้นที่ที่ต้อง มีทิ้งระยะนะผมหรือว่าต้องการเสียบกับอุปกรณ์ที่อาจจะอยู่ไกลกว่าปกติหน่อยนะผมก็เอาสายตัวนี้ไปต่อเพิ่มนะผมส่วนเส้นที่สองอันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันคือ หัวแปลงต่อออกเป็นสองสายนะผมซึ่งจะแยกเป็น ไมโครโฟนอันหนึ่งแล้วก็เป็น audio อันหนึ่งนะครับผมก็คือ แปลง่ายเอาไว้ต่อกับ พี ซี นั่นเองนะผมก็คือปกติแล้ว เวลาเราใช้หูฟังกับพวกอุปกรณ์ทั่วไปเช่นมือถืออะไรแบบนี้หูฟังแบบนี้ earphone นะครับผม สายมันจะมาเป็นเส้นเดียวหัวก็จะเป็นหัวเดียวเพราะว่า ช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลของพวกโทรศัพท์มือถือมันก็จะรวมไมค์กับรวม หูฟังไว้แล้วนะผมแต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เป็น พี ซี มันจะแยกนะครับผมมันจะแยกคือช่องหนึ่งเป็นไมค์ช่องหนึ่งเป็น หูฟังนะผมเขาก็ทำสายตรงนี้มาให้มาต่อแยกเพื่อที่คุณจะได้เอาไปใช้กับ พี ซี นะครับผมจะได้เสียบเข้าช่องไมค์กับช่อง audio แยกกันไปเลยแล้วก็ใช้มาลงมาเป็นเส้นเดียวนะครับผมตรงนี้ผมมองว่ามีประโยชน์มากๆแล้วก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะผมที่เขาแถมมาให้ คุณจะได้ไม่ต้องไปนั่งหาซื้อแยกนะผมเพราะว่าบางที ผมก็มีเหมือนกันที่เคยหาซื้อสายแบบนี้แยกมาใช้ นะผมซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้แพงหรอกแต่ว่าการที่เขาให้มาเลยนะผมให้มาเลยมันก็สะดวกกับการใช้งาน ของแต่ละคนคือว่าง่ายคือให้มาเนี่ยมันครอบคลุมการใช้งานนะผมคุณไม่ต้องไปซื้ออะไรมาเพิ่ม มาต่อแยกเพิ่มอีกนะผมเพราะว่ามีมาให้อยู่แล้ว ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ให้มาในกล่องนะผมก็คือตัวเปลี่ยน earbud นั่นเองเปลี่ยนไซส์ของ earbud นะผมอันนี้ก็ แน่นอนอยู่แล้วเปลี่ยนตาม ขนาดไซส์รูหูของแต่ละคนเพราะว่าหูแต่ละคนไม่เท่ากันนะผมใครชอบไซส์ไหนก็ลองเปลี่ยนดูอันนี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ หลังจากดูอุปกรณ์ไปแล้วนะผมมาฟังเรื่องการใช้งานจริงกันบ้างส่วนตัวแล้วผมเอาหูฟังตัวนี้ มาลองทำหลายอย่างเลยทั้งเล่นเกมแน่นอนอยู่แล้วเล่นเกมนะผมแล้วก็ ฟังเพลงหรือว่าดูคอนเทนต์ต่างๆดู YouTube อะไรพวกนี้หรือดูหนังด้วยนะครับผม แต่แน่นอนอยู่แล้วสิ่งแรกที่จะพูดถึงเลยคือเรื่องการเล่นเกมเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เขาโฟกัสมาอยู่แล้วนะครับผม ของหูฟังตัวนี้ถ้าใครดูสรรพคุณดูสิ่งต่างๆที่อธิบายหน้ากล่องก็น่าจะเดาได้ชัดเจนว่ามันเป็นหูฟังที่ทำมาเพื่อเล่นเกมนะครับผมผมก็ลองเอาไป test กับเครื่องเล่นเกมหลายๆเครื่องนะผม ไม่ว่าจะเป็น พี เอส สี่ ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch ไม่ว่าจะเป็น พี เอส Vita หรือไม่ว่าจะเป็นมือถือด้วยซ้ำนะครับผมผมก็ลองเอาไปใช้กับหลายอุปกรณ์เลยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใช้ได้หมดแล้วครับอุปกรณ์ไหนที่มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลนะครับผม ส่วนตัวแล้วผมได้ลองเล่นเกมหลายๆเกม ซึ่งด้วยความที่มันเป็นหูฟังแบบ earphone ผมจึงเน้นเอาไปเล่นกับเครื่องพกพานะผม ซึ่งเครื่องที่ผมยกมาจะพูดถึงเลยนะครับผมที่ยกมาเล่นด้วย บ่อยกับหูฟังตัวนี้คือ พี เอส Vita นะผม อาจจะเป็นเครื่องเกมที่เก่าแล้ว แต่จริงๆแล้วเกมหลายๆเกมก็ยังเป็นเกมที่ดีอยู่นะครับผม ผมก็ยกเกม Killzone Mercenary มาลองเล่นดูนะผม เพราะแน่นอนอยู่แล้ว หูฟังตัวนี้จุดเด่นจุดขายเขา เขาบอกว่าเน้นเล่นเกม Shooting First Person อะไรพวกนี้นะครับผม ก็เลยยกเกมนี้ขึ้นมาเล่น พอผมได้ลองเล่นเกมนี้นะครับผม ผมก็รู้สึกเลย รู้สึกได้ทันทีนะผมว่าหูฟังตัวนี้ให้มิติในเรื่องของการ shooting ได้ดีที่สุดนะผม เสียงยิงปืน เสียงระเบิด เสียงประกอบอะไรต่างๆ ให้มิติได้ค่อนข้างดีมากสำหรับเกมประเภทนี้เลย เรียกว่าตรงจุดประสงค์จริงๆนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปใครดูสรรพคุณต่างๆของหูฟังแล้วคิดว่า จะเล่นเกม shooting ดีไหมบอกได้เลยว่ามันทำมาเพื่อเล่นเกม shooting แน่นอนนะครับผม ประเภทเสียงที่ modify มากับหูฟังนะครับผม ผมรู้สึกได้เลยว่าเล่นเกม shooting เนี่ยให้มิติได้ดีที่สุดนะครับผม แต่ไม่ใช่แค่นั้นผมก็เอาไปลองเล่นเกมอื่นด้วย ผมไม่ได้ลองเล่นแค่ shooting ผมลองเล่นเกมแบบประมาณ action อะไรแบบนี้ หรือว่าเกมแบบ สไตล์สบายๆนะผม ก็ถือได้ว่าใช้งานได้ดีตามปกตินะผมก็ไม่ได้เด่นหรือว่าไม่ได้ด้อยอะไรนะผม แต่ว่าอย่างที่บอกไปมันหนักไปทาง shooting กับ First Person อะไรพวกนี้เป็นหลักเลยนะครับผม จะต้องมีอีกหลายคนที่ถามแน่นอนหลังจากฟังเกี่ยวกับ เรื่องของการเล่นเกมไปแล้ว แล้วมาฟังเพลงดีไหมนะครับผม อันนี้ต้องเป็นคำถามที่มาคู่กับหูฟังทุกตัวนะผม ส่วนตัวแล้วผมลองเอาหูฟังตัวนี้มาฟังเพลงนะผมฟังเพลงผ่าน Spotify บนมือถือเนี่ยแหละครับ ผมพูดได้ทันทีเลยว่าหูฟังตัวนี้ไม่ได้เหมาะกับการฟังเพลงเลยนะผมเสียงเบส มาเยอะ จนกลบเสียงอื่นนะครับผม ที่ผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าเขาดีไซน์เสียงมาให้มันเน้นเสียงแบบระเบิดอะไรแบบนี้ หรือเสียงปืน ซึ่งเสียงพวกนั้นเบสมันจะแน่นนะครับผมเบสมันจะดัง เรียกว่าดังแบบ ดังผิดปกติไปเลย พอเอามาฟังเพลง ผมรู้สึกว่ามันดังจนกลบอย่างอื่นไปหมดเลย ด้วยส่วนตัวผมเป็นคนที่เล่นดนตรีอยู่แล้วนะครับผม ผมก็จะไม่ได้เน้นแค่เบสอย่างเดียว ผมต้องการฟังเสียงอย่างอื่นด้วยนะครับผมไม่ได้มีแค่เบสอย่างเดียว หูฟังฟังเพลงที่ดีมันจะไม่ได้ดังแค่เบสนะผม ซึ่งตัวนี้ ผมพูดได้เลยว่าไม่ได้เหมาะกับการฟังเพลงนะครับผม แต่ถามว่า ถ้ามองในเรื่องที่ว่าเอามาใช้ตามปกติได้ไหม มันก็ได้นะครับผม ก็คือแบบถ้าคุณไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมาก แล้วก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเรื่องราคามันก็ไม่ได้สูงอยู่แล้วที่จะเอามาใช้แบบครอบคลุมหลายๆอย่างได้นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าไม่คิดมากอะไร มันก็ใช้งานได้ฟังเพลงได้นะผมก็บอกว่าเรียกว่าพอได้และกันทำได้ตามปกติทั่วไปนะครับผม มาดูสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะผมสำหรับการเล่นเกม อันนี้ไม่เกี่ยวกับการฟังเพลงนะผมแน่นอนหลายๆคนเล่นเกมออนไลน์นะผมอาจจะเป็นแบบประมาณ Shooting Battle Royale อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งมันต้องมีการสื่อสารนะผมจริงๆไม่ใช่แค่ Shooting Battle Royale แม้แต่เกมประมาณ อาร์ โอ วี อะไรพวกนี้คือบางคนก็เปิดไมค์คุยกันนะผมเพราะฉะนั้น คุณภาพของไมค์ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับผมเพื่อใช้ในการสื่อสารว่ามันฟังดูรู้เรื่องไหม ฟังแล้วชัดแค่ไหนสำหรับเสียงพูดของเราเพราะฉะนั้น ผมก็จะลองมาเปิดเสียงไมค์ให้ฟังกันดูนะผมก็ลองไปฟังกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเสียงของไมโครโฟนที่ติดมากับตัวหูฟัง Plextone G ยี่สิบห้า นะครับผม อันนี้ผมต่อเข้าโดยตรงกับกล้อง mirrorless ที่ผมถ่ายอยู่นะผมก็จะให้ฟังเสียงกันว่าเสียงไมค์เป็นยังไงระยะห่างระหว่างผมกับตัวไมค์นะผมปล่อยตามปกติเลยก็คือไม่มีการจับหรืออะไรของหูฟังปล่อยให้มันห้อยตามปกติ ตามธรรมชาติของคนที่จะเล่นเกมระยะห่างประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนนะครับผมก็ไว้สำหรับการสื่อสารใครอยากรู้ว่าโทนเสียงเป็นยังไงก็ลองฟังดูนะครับ ก็คงได้ยินเสียงไมค์กันไปแล้วนะผมผมก็ต้องบอกนิดนึงว่าผมประหลาดใจนิดๆที่ไมค์จับเสียงได้ค่อนข้างดีพอประมาณเลยนะผมซึ่งตอนแรกผมนึกว่า ไมค์มันจะคุณภาพต่ำกว่านี้เพราะว่าดูจากราคานะครับผม ถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์เรื่องไมค์พอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับผม ภาพรวมของหูฟังตัวนี้ โดยรวมแล้ว ถ้าพูดถึงว่าในราคานะผมเท่าที่ผมรู้มานะผมทางที่ Plextone ส่งลิงก์มาให้แล้วผมก็ ลองใช้ใช้ดูตอนแรกอะผมยังไม่ได้ดูราคานะผมผมก็ลองใช้เลยไม่ได้ดูว่ามันเท่าไหร่กี่บาทอะไรแบบนี้พอไปดูราคาคือราคามันอยู่แค่ราวๆสามร้อย กว่าบาทน่าจะประมาณนี้สามร้อยบาท นะครับผม ในมุมมองผมถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่นำมาเล่นเกมประเภทที่บอกไปก็คือประเภท shooting นะครับผมเรียกว่า คุ้มกว่าคุณไปซื้อหูฟังแบบจากร้านทั่วๆไปหรือว่าหูฟังจากเซเว่นอะไรแบบนี้นะผมซึ่งราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากถ้าพูดจริงๆนะครับผมทั้งอุปกรณ์ที่ให้มาด้วยสายที่แถมมาให้แล้วก็ คุณภาพของตัวหูฟังเองถือว่าดีกว่าสินค้าประเภท ราคาเท่านั้นค่อนข้างมากซึ่งอย่างที่บอกไปต่างกันไม่เท่าไหร่เอง นะครับผมแน่นอนอยู่แล้วว่า ตัวหูฟังตัวนี้มันไม่สามารถจะไปเทียบกับหูฟังที่ราคาสูงกว่านี้ได้ แต่ถ้ามองในมุมมองของหูฟังราคาสามร้อยบาทผมถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับผม สำหรับใครที่สนใจจะซื้อหูฟังตัวนี้นะผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็เป็นลิงก์ที่ทาง Plextone ได้ส่งมาให้ผมนั่นเองเป็นลิงก์ที่ลิงก์กับร้านใน Shopee นะครับผมผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าเป็นของ Plextone เองเลยก็ลองแวะไปดูกันได้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็กดไลค์ใครไม่ชอบก็กด dislike ก็ได้นะผมใครที่อยากจะติดตามคอนเทนต์ผมก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันมานะผมสวัสดีนะครับ